สวัสดีค่ะเด็กๆ ค่ะวันนี้ก็กลับมาพบกับการเรียนออนไลน์กับครูกิ๊ฟกันอีกครั้งนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นเช้าวันพฤหัสบดีที่ เก้า นะคะ เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ค่ะและในช่วงเช้านี้นะคะ เราก็จะมาเรียนวิชาการอ่านกันนะคะ อ่าและแน่นอนนะคะว่าในวันนี้ครูกิ๊ฟก็มีนิทานอีสปสอนใจมาฝากเด็กๆกันอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือชื่อเรื่องว่ามดกับตั๊กแตน อ่าเด็กๆอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรนะคะ อ่าซึ่งครูกิ๊ฟก็จะมีเนื้อเรื่องนิทานมาให้เด็กๆนะคะ ได้รับชมแล้วก็ได้รับฟังกันนะคะ อ่าถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปรับชมและรับฟังนิทานอีสปสอนใจเรื่องมดกับตั๊กแตนกันเลยนะคะเด็กๆ
ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีมดและตั๊กแตนอาศัยอยู่ในทุ่งหญ้า ทั้งวันเจ้ามดจะทำงานหนัก เก็บเมล็ดข้าวสาลีของชาวนาที่อยู่ไกลออกไป พวกมันจะทำงานอย่างมีวินัยมาก พวกมันจะรีบไปที่ทุ่งหญ้าทุกเช้า ทันทีที่มีแสงสว่างส่องมา มันจะขนเมล็ดข้าวสาลีที่มันหนักอึ้งบนหัวของพวกมัน พวกมันจะเอาเมล็ดข้าวสาลีไปใส่ที่โรงเก็บอาหาร แล้วก็กลับไปเก็บมาเพิ่มอีก ในทางกลับกัน ตั๊กแตนขี้เกียจจะนอนทั้งวันในที่มืดและร้องเพลงให้กับตัวเองพร้อมกับกินอาหารอร่อย เขาจะใช้ชีวิตไปกับความสบายและไม่สนใจสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เขารู้สึกสงสารเจ้าพวกมดที่ต่างต้องทำงานทั้งวัน หลายวันผ่านไป ตั๊กแตนกระโดดอย่างขี้เกียจไปที่ทุ่งหญ้าที่อุ่น และมันมีความสุขที่มีอาหารเต็มไปหมด และส่งเสียงร้องลั่นและร้องเพลง ขณะที่มดแบกเมล็ดข้าวและนำไปเก็บที่รังสะสมอาหารไปด้วยความตรากตรำ วันหนึ่ง ขณะที่มดกำลังแบกธัญพืช มดตัวหนึ่งล้มลงเพราะน้ำหนักของธัญพืช มันเหนื่อยและเจ็บ แทนที่จะช่วย ตั๊กแตนกลับหัวเราะใส่ มดถามว่า คุณตั๊กแตนช่วยฉันยกธัญพืชไปที่รังหน่อยได้ไหม ฉันจะขอบคุณมากเลยล่ะ แต่ตั๊กแตนไม่สนใจและร้องเพลงต่อ ด้วยความพยายามอย่างมาก เจ้ามดยกธัญพืชเอง
เจ้ามดที่น่าสงสารทำไมถึงทำงานหนักจัง
ตั๊กแตนถาม
โอ้มาพักและฟังเพลงของฉันก่อนนะฤดูร้อนมาถึงแล้ววันทั้งวันช่างยาวนานและสดใส ทำไมถึงใช้เวลาทั้งวันไปกับการใช้แรงงานและทำงานหนัก
มดไม่สนใจเขา มันก้มลงและรีบไปที่ทุ่งหญ้าให้เร็วขึ้น นั่นทำให้ตั๊กแตนหัวเราะดังขึ้นอีก
<laughs> ช่างเป็นมดที่งี่เง่าอะไรอย่างนี้
เขาพูดขึ้นมาหลังมดเดินจากไป
มา มาเต้นกับฉัน เลิกทำงานและมีชีวิตสนุกกับฤดูร้อนสิ
ฉันกำลังเก็บอาหารสำหรับฤดูหนาว มดพูด และฉันแนะนำว่านายควรจะทำเหมือนกันนะ
โอ้ ทำไมถึงห่วงฤดูหนาวล่ะ
ตั๊กแตนถาม
เรามีอาหารมากพอในตอนนี้ แล้วก็มีเวลาเหลืออีกตั้งแยะก่อนที่หน้าหนาวจะมาถึง
แต่มดรู้ว่าตัวเองทำถูกแล้วจึงทำงานเก็บอาหารต่อไป ตั๊กแตนกระโดดข้ามไปที่ทุ่งหญ้าร้องเพลงและเต้นต่อไปอย่างสนุก แล้วก็ทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆในวันถัดไป แทนที่จะทำงานเพื่อเตรียมตัวกับฤดูหนาวตั๊กแตนตัดสินใจที่จะเต้นร้องเพลงและเล่นพักผ่อน เขาไม่ได้สนใจว่าฤดูร้อนที่แสนหวานไม่ได้มีตลอดไป ไม่นานหน้าหนาวและหน้าฝนก็มาถึง หน้าร้อนเปลี่ยนเป็นฤดูใบไม้ร่วง และฤดูใบไม้ร่วงเปลี่ยนเป็นฤดูหนาวเราแทบไม่ค่อยเห็นพระอาทิตย์ และช่วงกลางวันก็สั้นและเป็นสีเทา กลางคืนยาวนานและมืด มันเริ่มหนาวจนแข็งและหิมะก็เริ่มตก ตั๊กแตนหนาวสั่นในลมหนาว เขาพยายามจะห่มตัวเองด้วยใบไม้แห้งที่อยู่รอบด้าน แต่ลมที่พัดมาก็แรงและพัดใบไม้ไป เขารู้สึกหิวแต่ก็ไม่มีอะไรให้เขากิน ถ้าเขาไม่มีอะไรกินเขาจะต้องตายเร็วๆนี้แน่ เขารู้สึกอ่อนแอและไม่นานเขาก็คิดได้ว่ามดพูดถูก เขาควรที่จะเตรียมตัวเอาไว้ ตั๊กแตนไม่รู้สึกว่าเขาอยากจะร้องเพลงอีกต่อไป เขารู้สึกหนาวและหิว เขาไม่มีที่หลบจากหิมะและหนำซ้ำไม่มีอะไรให้กินด้วย ทุ่งหญ้าและทุ่งของชาวนาเต็มไปด้วยหิมะและไม่มีอาหารเหลืออยู่เลย
โอ้ ฉันต้องทำยังไง ฉันต้องไปที่ไหนเนี่ย
ตั๊กแตนร้องคร่ำครวญ เขาไม่คิดว่าฤดูหนาวจะแย่ไปกว่าที่เขาคิด และเป็นเพราะว่าเขาไม่เก็บอาหารสำหรับตัวเองและไม่ช่วยเหลือคนอื่น เขาคงอยู่ไม่ถึงฤดูร้อนเป็นแน่ เขาไม่มีที่หลบภัยจากหิมะ และพบว่าตัวเองกำลังจะตายด้วยความหิว ขณะที่เขาเห็นมดกินอาหารอย่างเอร็ดอร่อย จากการเก็บอาหารจากฤดูร้อน
อ๋อฉันจะไปหามด และขออาหารกับที่พักจากมด
ตั๊กแตนกล่าวขึ้นอย่างมีความหวัง เขาเดินโซเซไปหามดที่รังและเคาะประตู
สวัสดีมด
เขาร้องด้วยความดีใจ
เออข้า มาที่นี่เพื่อร้องเพลงให้กับเจ้าฟัง ขณะที่ตัวข้าอุ่นไฟที่นี่และเจ้าก็หาอาหารมาให้ข้า
ไม่ไม่คุณตั๊กแตน เราไม่อยากฟังเพลงอะไรของคุณทั้งนั้นแหละ เขาขอให้พวกมดให้เขาเข้าไปข้างใน เพื่อให้เขาได้กินอะไรไม่งั้นเขาจะตาย อะไรนะ มดร้องออกมาด้วยความประหลาดใจ นายไม่ได้เก็บอะไรไว้ช่วงหน้าหนาวเลยเหรอ แล้วนายทำอะไรกับช่วงหน้าร้อนนั่น
ฉันเออฉันเออ ฉันไม่มีเวลาเก็บอาหาร
ตั๊กแตนบ่น
ฉันอยู่กับการร้องเพลงก่อนที่จะรู้ว่าฤดูร้อนผ่านไปแล้ว
มดส่ายหัวด้วยความรังเกียจ และหันหลังให้ตั๊กแตนแล้วไปทำงานต่อ มดที่เคยขอให้ตั๊กแตนช่วยได้มองเขาและพูดว่า ทั้งฤดูร้อนฉันทำงานหนักขณะที่นายล้อเลียนฉันและร้องเพลงและเต้น นายควรคิดถึงหน้าหนาว ไปร้องเพลงที่อื่นไปตั๊กแตน ที่นี่ไม่มีที่อุ่นๆหรืออาหารให้นาย และมดก็ปิดประตูใส่หน้าตั๊กแตน ตั๊กแตนทำอะไรไม่ได้นอกจากร้องไห้
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานเรื่องมดกับตั๊กแตนสนุกไหมคะอ่าแล้วเด็กๆคิดว่านิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิดให้คติสอนใจอะไรแก่นักเรียนบ้างคะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาสรุปใจความสำคัญของเรื่องไปพร้อมๆกับครูกิ๊ฟกันเลยนะคะ ซึ่งการสรุปใจความสำคัญของเรื่องเราก็ต้องสรุปเรื่องที่เราได้รับชมได้อ่านหรือว่าได้ฟังนะคะว่าในเรื่องเนี่ยมีตัวละครอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เหตุการณ์ในเรื่องเป็นอย่างไร ค่ะ ซึ่งตัวละครในเรื่องนี้นะคะ ก็ได้แก่มดกับตั๊กแตนนะคะ ซึ่งในเรื่องนะคะก็คือจะมีตั๊กแตนจอมขี้เกียจนะคะ ที่เอาแต่ร้องรำทำเพลงตลอดฤดูร้อนนะคะ ในขณะที่ฝูงมดต่างพากันสะสมอาหารอย่างขยันขันแข็ง เมื่อถึงฤดูหนาวตั๊กแตนจึงหิวโซ เพราะไม่มีอาหารสะสมไว้กินเหมือนมดนะคะ นักเรียนคิดว่านิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิดอะไรคะ อ่านั่นก็คือตั๊กแตนนะคะมัวแต่ชะล่าใจนะคะมัวแต่เล่นสนุกไม่ยอมที่จะหาอาหารเอาไว้ในยามฤดูหนาวนะคะในขณะที่มดต่างก็พากันที่จะสะสมอาหารนะคะเอาไว้กินในฤดูหนาวทีนี้เมื่อฤดูหนาวมาถึงตั๊กแตนก็เลยหิวโซนะคะเพราะว่าไม่มีอาหารกินนะคะดังนั้นข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้นะคะก็คือเรานะคะควรเตรียมตัวให้พร้อมเสมอสำหรับสิ่งที่จะต้องเจอในวันข้างหน้านะคะ ค่ะและกิจกรรมของวันนี้นะคะก็ให้นักเรียนเขียนบันทึกการอ่านนะคะเรื่องมดกับตั๊กแตนลงในสมุดนะคะซึ่งวันนี้ก็จะเป็นบันทึกการอ่านครั้งที่เจ็ดนะคะประจำวันที่เก้าเดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะะเดี๋ยวตรงนี้นะคะครูกิ๊ฟก็จะส่งเป็นไฟล์รูปภาพเข้าไปให้ในกลุ่มนะคะเพื่อให้นักเรียนได้เขียนบันทึกการอ่านลงในสมุดของนักเรียนนะคะค่ะและเดี๋ยวในอีกสักครู่เราก็จะกลับมาเรียนกันต่อในรายวิชาภาษาไทยนะคะเด็กๆ